รอบสุดท้าย Love you ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับ โอ้โหตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยร้องเพลงในสวนน่าจะเป็นครั้งแรกๆในชีวิตเลย ให้ถอดแว่นเหรอ พี่ว่าเอามีดมาทิ่มพี่ซะดีกว่านะฮะ คือค่ายเราชิ้นกู๊ดเรคคอร์ดนะครับหัวหน้าค่ายเราคือพี่โก้มิสเตอร์แซกแมนพี่โก้บอกว่าใครที่เป็นศิลปินในค่ายนี้ได้จะต้องหน้าตาดีมากๆนะครับเขาบอกว่าต้องใส่แว่นตลอดห้ามถอดแว่น <laughs> พี่โก้กำลังเดินทางมานะครับอดใจรอสักครู่ได้เจอแน่นอนแต่ว่าผมมีเพลงพิเศษอีกหนึ่งเพลงนะครับมาฝากสำหรับเขาเรียกว่าเป็นงานสร้างบ้านด้วยเพลงใช่ไหมครับทุกคนมาในวันนี้มาด้วยใจแล้วก็ให้ใจเต็มๆกับงานครั้งนี้ด้วยขอเสียงปรบมือให้กับงานสร้างบ้านด้วยเพลงด้วยนะครับ แล้วก็ซีดด้วยนะครับโอ้โหจัดได้เยี่ยมยอดมากเลยกระทรวงการคลังด้วยนะครับเพลงต่อไปเพลงพิเศษแน่นอนถ้าได้ยินแล้วคงกรี๊ดแน่ๆครับ
รู้แค่ไหน ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง บังความจริงในใจ ทุกทุก ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ ไหน ร้องได้ด้วยน้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักเพราะเธอแต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจ ให้ใครได้รู้สัก
ยอดเลยเอานั่งอีกคาราโอเกะกันหน่อย
ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอ เปิดดู
เงียบเลย
สักวันหนึ่ง
เยี่ยมยอด
ทั้งที่ฉันก็รัก ทั้งที่ฉันก็รู้สึก
ภูเขากับดวงอาทิตย์
แต่สิ่งลึกข้างในมัน ไม่ กล้า ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ใจที่ฉันรู้ไหมฉันเพียงแค่ไหน
เอาช่วยกันหน่อยแล้ว โชนได้ยินหรือเปล่าเชิญ
ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอ เปิดดู หวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง
เดี๋ยวรอบสุดท้ายร้องด้วยกันดังๆเลยนะฮะ ห้า
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจ ออก ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอ เปิดดู หวังเพียงแค่เธอรู้ ว่าคนคนนี้รักเธออยู่ ยังไงขอให้เธอรู้ สักวันหนึ่ง
ขอเสียงกับตัวเองหน่อยแล้ว
สักวัน
น่าจะชอบกันเนาะเพลงนี้ ได้ร้องทำมาหากินทุกวันนี้ น่าจะมีแฟนภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะเหมือนกัน
ไม่ฟัง ทางที่เราสองคนจะได้ รักกัน เราไปไม่ไกล มีอะไรให้จำ คงจะทำกันยากเกินไป จะฝันที่ดีที่สุด แต่วันนี้เราคง ต้องหาน้ำใจ ในวันที่สายไป ให้มันเป็นเรื่องบังเอิญที่เราล้ำเกินเส้นหนึ่งไป อย่าให้มากมายกว่านั้น ให้มันเป็นภาพลวงตาที่ว่าแล้วมาทุกอย่าง ไป คงเสียใจแค่เพียงไม่นาน อย่าให้มากมายกว่านั้น
เดี๋ยวพี่หลบให้ หลบให้ หาไม่เจอ
ทางที่เราสองคนจะได้ รักกัน ไม่มีทางที่ไม่ไป ทางที่เราสองคนจะได้ รักกัน
ขอบคุณครับ
เห็นแต่หัวไหล่
ขอบคุณครับ
สว่าง
ครับ
ตำแหน่ง
ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่
ครับผมช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็มีอัลบั้ม Love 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 Song ครับ ก็เป็นอัลบั้มล่าสุดของผมนะครับ ก็มีซิงเกิล Cover ที่ปล่อยไปเป็นปีสองพันที่ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีกั๊กเลยอะเพลงอะไรที่มั่นใจแบบว่าสนุกสนุกแล้วก็ขอขอบคุณทุกทุกคนแทนผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เออนะครับเดี๋ยวสุดท้ายนะครับให้น้องฝากนิดนึงนะครับว่าสมมติเอ่อแฟนๆที่คนดูเนี่ยนะครับยังไม่หมดนะครับอยากจะติดตามนะผลงานของ Silly Fools สามารถติดตามได้ที่ไหน
ติดตามได้ที่ซี
ครับ
ก็
ซีนะก็คือ
ก็ เออ
ครับ
มีเว็บไซต์มีอะไรครับก็
มี
ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอส ยู ดอท คอม นะครับ ถ้าเป็น Facebook ก็มีครับ ใช่แอบไปดู Facebook พวกเขานะ